สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ไม่ได้มีอะไรมาอวดมากมายนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาว ก็พยายามขยายพันธุ์บอนสีเพื่อที่ให้เป็นฟอร์มกอเพื่อที่จะให้เพื่อนๆอยากเข้ามาชมนะคะ มาชมบอนสีสวยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเลย แต่ที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะสำหรับฟาร์มคุณแม่เป่งตอนนี้นะคะ ก็คือเราได้ทำรั้วนะคะ กั้นทางสวยๆ อาจจะไม่สวยสำหรับทุกคนนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าเขาสวยสำหรับฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ กั้นนะคะ กั้นเพื่อที่จะ ดูสวยนิดนึงเวลามี ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆขับรถเข้ามาในฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ที่เห็นตรงนั้นก็คือบ้านพี่ชายแม่นิ่มนะคะ ปลูกให้เขาค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะคะ
นี่คือมะม่วงเบา
แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับปีนี้นะคะ มะม่วงนะคะทุกต้นเลยค่ะค่ะเพื่อนๆดกมากดอกดกมากๆนะคะ
ออกดอกเต็มเลย โอ้ย ดูดิ
อันนี้คือมะม่วงเบาเนาะ มะม่วงเบาต้นนี้จะบอกว่าเขาดกจริงๆค่ะ
ออกลูกแล้ว
แล้วก็ติดลูกแล้วด้วย ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ริมทางนะคะ
ปีนี้ไม่โดนเพลี้ยแหลก
ปลูกไว้ประมาณเกือบยี่สิบต้น
เพราะเราฉีดน้ำ
เอ่อดอกร่วงนะคะ ลูกไม่ค่อยติดเลยละค่ะเพราะว่า
ที่ดอกตลอด
อ่า เพี้ยน้ำผึ้งค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามะม่วงเบาเนี่ยติดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ อ่า สอบถามให้คำแนะนำนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยบอนสีช่วงนี้กำลังแตกหน่อเยอะเลย ที่เราอบไว้นะคะ เราก็เริ่มแตกหน่อแตกใบแบบนี้แล้วค่ะ ต้นนี้นะคะสวยมากๆเลย เพื่อนๆคงจำได้นะคะ เราเอามาให้ดูกันบ่อยๆค่ะ ต้นนี้นะคะเขาก็คือมัคควานรังสรรค์นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาชมต้นจริงก็มาที่ฟาร์มคุณแม่เป่งได้นะคะ วันนี้ก็เอามาชมให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย